ผมพัฒนา ไก่ชนสมัยใหม่ ไก่ชนสมัยใหม่นี่เราก็ต้องเพิ่มเติมสมมติว่าเรามีสมัยเก่า แล้วเราก็ต้องพัฒนาพากับสมัยใหม่ ให้มันพัฒนาดีขึ้น ถ้าไม่ดีขึ้นเราก็จะทิ้งไปแล้วก็เอาไอ้สิ่งที่ดีๆก็เก็บไว้พัฒนาต่อ สายเลือดทั้งหมดนั่นจะเป็นลูกผสมทั้งหมด ลูกผสมทั้งหมด ความ พัฒนาของผมนั่นก็ต้องพา พาลูกผสมแล้วก็ทำยังไงให้มันไก่เก่งขึ้น ผมไม่พัฒนาแบบว่าเรื่องเดิมๆแบบว่าจะเอาเบอร์แข้ง แม่นๆแล้วก็แม่นยำ ชาชาเอาทีละเดียวมีจุดมีดินอะไรประมาณนั้นผมไม่เอา ผมทำยังไงให้มันคุ้มแล้วก็ไวแล้วก็ปิดเกมไว ความคมยังไง คมกับเบอร์แข็งต้องแยกยาก แยกกันให้ขาด บางคนเขาก็บอกว่าเบอร์แข็งเบอร์แข็งก็ตีแรงตีหนัก แต่ไม่เปิดแผลไม่เปิดจุดตีวงแดงไม่แตกแล้วก็บอกว่าเบอร์แข็งผมก็งงอยู่ เบอร์แข็งเบอร์แข็งมันก็เบอร์แข็งของมันแล้วก็เบอร์แข็งแต่มันตีแรงตีหนักแต่มันไม่เปิดแผล ไม่ตีไม่ลึก เบอร์แข็งอย่างนี้ พอเวลาเรา พอเวลาเราเห็นมันตีมันตีหนัก เราฟังเสียงออกว่ามันตีหนัก ตีแรง แต่ตีไม่เปิดแผล ตีไม่ฝังลำ ตีเอายังไงตีตีตีไม่ลึก ตีแรง ตีหักตีดินจริงๆแต่ตีไม่ไม่เปิดไม่เปิดแผลไม่เปิดแผลบาง กับเบอร์โค้งมันต่างกันเบอร์โค้งสมมติว่ามันตีเบาๆเรามองมองเห็นว่ามันตีเบาๆแต่มันใช่ต่อจัด ต่อขนาดต่อขนาดนิดเดียวเองแต่มันตีแตกอ่ะ ไอ้นั้นมันเป็นไก่เบอร์คุม ที่ผมพัฒนาคืนมานี่ผมกำลังกำลังพัฒนาไก่เบอร์คุม ไอ้เบอร์แข็งมันเป็นไก่สมัยเก่าแล้วผมไม่เอาละมันลาสมัย เบอร์แข็งแต่ช้าถ้าเบอร์คมแล้วไวเปิดแผลไว้แล้วปิดเกมไว้ จะเอายังไง จะเอาเบอร์แข็งหรือเบอร์คุม เลี้ยงไก่ ต้องคัด ต้องดูว่าเบอร์แข็งกับเบอร์คมมันต่างกัน เบอร์แข็งมันตีแรงตีแรงจริง แต่ตีไม่เปิดแผลตีช้ำ ตีช้ำในตีบวม ตีเบาช้ำ ตีทำให้ไก่หักไก่ดินได้แต่เบอร์คมมันไม่เหมือนกัน เบอร์คมมันไม่จำเป็นต้องใช้แรงแต่มันตีเบาๆแต่มันเปิดแผล มันตีเบาๆแต่มันฟังลำ มันตีเบาๆแต่มันเข้าแข็งมันเข้าต่อมันใช้ต่อก็ไงไก่ใช้ต่อ คือผมชอบไก่ชัยต่อ ไก่ชัยต่อกับไก่เบอร์แข้งมันไม่เหมือนกันนะไก่เบอร์แข้งมันจะตีช้าช้ามากแต่มันยกแต่ละทีมันมี ลำหักลำดิน แต่ มันจะทันเบอร์คมไหมถ้าหาเบอร์คมมันไวกว่ามันจะไม่ได้ทันเบอร์คมเบอร์คมมันจะปิดเกมไวกว่า เนี่ยทุกแกทุกไก่ที่ผมพัฒนามาคือลูกผสมทั้งหมด ลูกผสมลูกผสมทั้งนั้น ผมผสม ตั้งแต่ไก่สมัยเก่า ผสมกับไก่สมัยใหม่ พัฒนาเพื่อให้เพื่อหาสายพันธุ์ใหม่ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ มันอาจจะปิดเกมไว้แล้วก็ใช้ความไวและความคุ้ม มากกว่าไก่สมัยเก่า